ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ 9.9 ล้านตัว มีกุ้งปูปลาที่สะพานไม้บานาจังหวัดปัตตานีเพื่ออนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติโดยเฉพาะแหล่งน้ำที่มีความสำคัญกับชุมชนครับ ที่สะพานไม้บานาจังหวัดปัตตานีนายเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนำประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้และคณะสภา อุตสาหกรรมทั่วประเทศร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 9.9 ล้านตัว ประกอบด้วยกุ้ง ปู ปลา เพื่ออนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ โดยเฉพาะแหล่งน้ำที่มีความสำคัญกับชุมชน โดยมีนางสุภาวดีโชคสกุลนิมิตรประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมครับ
นายเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยเฉพาะแหล่งน้ำที่มีความสำคัญกับชุมชนถือได้ว่าเป็นทรัพยากรอันมีค่าที่ก่อให้เกิดแหล่งอาหารโปรตีนให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และก่อให้เกิดการจ้างงานและรายได้ภาคประมงซึ่งเป็นอาชีพและรายได้หลักของภาคใต้ชายแดนนะคะและถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่ชาวสภาอุตสาหกรรมได้มารวมตัวกันร่วมสร้างกิจกรรมดีๆเช่นนี้อีกทั้งยังเป็นการสนองนโยบายของสภาอุตสาหกรรม One FIT ขออภัยค่ะ One FTI อีกด้วยค่ะทั้งนี้นะคะนางสุภาวดีโชคสกุลนิมิตรประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานีได้ขอบคุณประมงจังหวัดปัตตานีประมงอำเภอปัตตานีและแพปูโชคอุดมรัฐที่สนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ